ว่าผู้ สันดี เงาเงาผัดไทยได้ทรงโศกเมียใหญ่เอ้ยโลกสวรรค์บ่เที่ยงมัน สิหันเปลี่ยนเข้าสู่ดิน ก่อนพานางน้องสิสิ้น ที่ว่าเทพนั้นตากใส จึง ทูลไข่ ดอกขอพร อ่อนมนุษย์เดือสูงเว้าเนื้อมาจุกกำดอกน้ำเอา ถึงเขาเขา ดอกเขาเราต้องวางลางเดือทิมปล่อย กาบาทูลพิลา เจ้า คานสามครั้งนั่งปนม นา นี่ละเพพระอินทร์ โอ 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 ก่อนพานังสิบ่มุมเนื้อเทียบว่าเทียบดอกสังอ่อน เนื้อหอ เนียนดือขอ พระองค์ประทานพรให้เจนางผู้วันตานนา สิบประการพระพรเจ้า พุทธสันดีสิขอ พี่ เดิม พี่เดิมจังหวัดขอหนึ่งนั้นละยามข้าลงดอกเมืองไต โอ้ บัดการนั้นบังเกิดเอา วงกำเนิดทวีปไต ใน พื้นมนุษย์คนเนื้อเอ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 อ ดาให้ได้ไปเกิดกรรม โยหราชนั้นปรางปลาสี วิราชนั้นราชาพ่อผู้เคยถนอมเลี้ยงเนื้อพรข้อสองดอกว่านั้นเนื้อเมื่อข้าลงเมืองไต สาธุเดือให้ม่อมฉันเปลี่ยนคนงามนั้นเลือดขาดเดิม พี่เดิม ตาคือตาน้อลูกเนื้อขันดำ เขียมให้เทียมงาม นะพรพอสามดอกวานั้น อันว่าวงพระผู้เจียว ขันธนุม ให้กำเกิง ให้มี เที่ยววาดโคงนั่นคือดามดังธนู นาชายได้มองน้อยเห็นแล้วให้ลืมตนสวิงเมื่อยทุ่งมักเพิ่มขันอยากได้ เมื่อเห็นเชียวมอมพระนาง นาพรพอสีดอกวานั้นยามเมื่อมอมฉันไปเกิดกำเนิด ใน โลกามนุษย์โลกให้มีสืบพูดสันดี มี ชายาดอกน้ำดื่มซื้อ ว่าพูดสันดีน้อย เนี่ยพร ขอหาเมื่อข้ามีบทสอยให้เป็นชายนั่นเกิดก่อนโอ้ องค์ นะเด้อพี่เดิมมวลมนุษย์อยู่โลกไตข้านเมียนเกิดเดือดร้อนได้มากเขาว่าเพื่องบุญเนินพอหกนั้นเนยามเมื่อเข้าสู่ลุนสาภาเวกนั้นทรงคันเนสาธุเรือขอให้คันของนางอย่าไข่พรคืนเท้า บานเน ที่พระองค์ องค์ นะเด้อพี่เด้อ บัดว่ามีลูกเต่า ให้คานหาบเสมอเสา เด้ออย่าได้มีขนุนนนกะดังหญิงดอกชาวบ้าน เห็นแต่ชนชาวบ้าน บัดว่ามีลูกน้อย กับพงมารท้องกะไข่ แต่หากว่าท่านเมียนผุดสันดีนั้นลงไป เดิม อย่าได้เปลี่ยนจังสันสวรรค์ฟ้าอย่าประทาน นะพรพอจิตอันว่าทันเทียนบ้านโลกพานทวีคน มีแต่คนดอกนมยันกะดังถุงกาแฟห่างหนึ่ง เฮียแต่ชนชาวบ้านเน บาดว่ามีลูกแล้วนมกะยานบ่ติงตึง สามลับโหดสันเอเมื่อได้ลงไปแล้วเมียนสิมีลูกจากสามสี่ห้าขันนมน้องอย่าย้อนสี นา พรขอเป็ดอันว่าเก็บสาสิน ให้ดำดี เดิมปีปอดตลอดหอดเจเท่าให้ดำล้วน ว่าดังเท่า นะพรขอเก้าดอกว่านั้นสาลีละนั้นสีสัน เน ขอให้ใสเสมอกันพานดังสาวเสมอเพียงนะบัดเมื่อไว้ชาลาแล้วให้ผิวพรรณของหม่อมฉันนั้น เป็นปัง คือ ดังสาวสำน้อยอยู่ใจใจใจจอยอย่ามีหูนั่นละถอยเด้อเพียเดือ นะพรข้อสิบจังว่าให้ข้าน้อยได้ปรานโปรดเมืองมนุษย์ขันเนียนเออให้มีใจ บริสุทธิ์อย่าคนมัวขันมองสาว เด้อขอแต่อินทางเจ้าพระสามีได้ทรงโปรดดอกเนียทอนโทษข้ามีน้องเหมือนสันเหมือนสันนะพระ องค์ ทาน จงประทาน นั้นลันดือ ที่ พระ โอ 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 โอ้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  โอ้ นอ นาน นั่นเด้อ
อินเทระเท เจ้าใหญ่ในสวรรค์ฟังเทวันไม่เสียดอกกล่าวพานที่อ่าง นางสิลุงไปสร้าง ทางลูกกาน้ำตาลัง เห็นนาง ยังยังย่อยใจละหอยเป็นห่วงเธอ พระอินทา ว่าเออจิตละเมอสติลอยเกือบสวอยดอกน้ำนางผู้ห่างไกลลายเวลคืนละเว้นเคยเห็นหน้ายาครอบสังขาร ลา ลูกกาป่ามันบ่เทียงไปดีดูแม่นางเมือง เจ้าอย่าได้โศกเศร้าบัดเนาไตมนุษย์คน ขอมีสุขอย่างล้นพ้นกุศลส่งดอกพินโย สู่ว่านางประสงค์หยังดังพระไทยขนเอาได้ ขณะเจ้าหลงนอไปได้การพนันเจ้าอย่าไปกลัวไง พวกบัดเบือแห่งจังไร ได้ก็ได้แต่น้อยอย่าไปต่อยบ่แม่นแนว ข้าจะลงนอไปแล้วอุดบ่ได้สายเลียพี่พระอินทร์กาเส้นดีนำบ่ว่าเลยจงจำไว้
พระเจ้าพี่
ไม่หยังล่ะ
อย่าเสียเว้าหยังมักง่ายเดี๋ยวนี้คนมันหักซื้อลอตเตอรี่ดี
มาท่านในว่าดอก
ย่านว่าจันดอกขันมันถือกมันยังไข่เดี๋ยวนอยาย ขันบ่ถือกขันเลวตั้งสีว่าเถอะสิได้มาเทียดอีกบ่บ้านหนองบง
มาคือเก่า
เราลัดไว้ก่อนอย่าจะบอกโตบ่ถือกเด้อขันสิบอกก็ได้
ละขันเจ้าไปพานพ่อตูจริงๆอย่าลืมทุ่มให้เต็มที่ อดบ่ได้สาย เลีย ขันพ่อ เมียงละมันไง หกแปดห้า เสียพระอินทร์เราเด้อเสียปินเราเด้อ
พระอินทร์ผีบ้าจะได้หาบอกเรียก
อย่าลืมทุ่มเพื่อแน่เด้อ เอาในตอนนี้ ทัศพรสิไว้คงถึงเขตนิเทตา มีสิบเก้าพระคาถาได้ว่ามาแต่เพียงนี้ เอวังที่ตนขา องค์อินทราขอเสวยนิสากล ทาสาพร ตลอดแล้วพวันคอย เสียไว้ก่อนนั่นละนาสาล ทาโย โอ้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  โอ้ นั่นเด้อ
ราง